ประเทศไทย เมืองไทย ประเทศไทยทำได้แบบนี้ท่านผู้ชม มีตึกสูงสวยๆ งามๆ เต็มไปหมด พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 นี่ก็จะเด่นมากเลยตรงนี้ ก็จะเห็นเด่นๆ มากเลย ประเทศไทยนี่มีตึกสูงสวยงามมากเลย ไปที่ไหนตรงไหนก็เห็นแต่ตึกสูงๆ สวยๆ วันนี้ก็เขาเจ้ามานั่งกินนั่งดื่มเยอะมากเลย โอ้โห เต็มโต๊ะเต็มร้านเลย วันนี้ก็เป็นวันอังคาร วันอังคารคนมานั่งกินนั่งดื่ม ตึกสูงๆ สวยๆ งามๆ เขาเจ้าก็พัฒนาประเทศด้วยสติแล้วก็ปัญญา ความรู้ทุกอย่าง เขาเจ้าก็มาพัฒนาประเทศชาติ ประเทศไทยให้เจริญรุ่งเรืองแบบนี้ ดูแล้วก็น่าอยู่ น่าชื่นชม ความยิ่งใหญ่ ทันสมัยของประเทศไทย นี่แหละประเทศไทย เมืองไทย ล่องแม่น้ำเจ้าพระยาก็มีเรือดินเนอร์ พานักท่องเที่ยวเที่ยวชมล่องแม่น้ำเจ้าพระยา ตั้งแต่ 4 โมงถึง 4 ทุ่ม 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม ต่างชาติก็มาถ่ายรูปกันใหญ่เลยท่านผู้ชม ถ่ายรูปกันเยอะมาก เที่ยวไทยชั้น 7 ไอคอนสยามก็จะเห็นแบบนี้เนาะ การเที่ยวไทยก็จะมีมุมสวยๆ งามๆ หลายจุด หลายสถานที่ต่างกันนะ โอ้โห เขาเจ้าเที่ยวกัน วันนี้คนมานั่งกินนั่งดื่มเยอะมากเลยท่านผู้ชม เยอะมากจริงๆ ไฟตรงนี้ก็สวยงามมากๆ เลย เนี่ย สวยงามจริงๆ นี่คือ อุ้ย ประเทศได้ท่านผู้ชมนี่ คนอินเดียหรือเปล่า ใส่ผ้าคลุมหัวนี่ คนไทยก็มีเนาะ ใส่ผ้าคลุมหัวนี่ นี่ ประเทศใส่ผ้าคลุมหัวนี่ก็มาเที่ยวไทยด้วย เที่ยวไทยสนุกมากๆ อยู่ชั้น 7 ไอคอนสยามนี่มีชมวิวแบบนี้ สวยงามจริงๆ สวยงามมากๆ เลย เขยไทยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ติชมได้ เขยไทยจะขอจบคลิปแค่นี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ